ค่ะ นั่งอยู่นำสวนหลังเฮือนนะจ๊ะเด้ออากาศดีดีจ้ะ อากาศดีหลายเนาะค่ะเนาะสดชื่น แดดออกลมพัดเย็นๆค่ะ มีแฮง ว้าอันเฮลิคอปเตอร์บินผ่าน อะ สวัสดีเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี้เกือบอัน ลมแฮงใช่ค่ะ ขากล้องกันเอ็นนั้นจับเกือบบ่ทัน <laughs> ก็เลยพยายามมันจับอยู่เนาะค่ะเนาะ มา กินกาแฟน้ำเอ้ยค่ะ เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันเป็นตอนบ่ายเนาะค่ะเนาะตอนบ่าย บ่าย 4:40ค่ะอยู่เหมือนเลยตอนนี้ทางยุโรปตอนนี้ ห่างไป5 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเมืองไทยมันก็โอ้อยากดึกแล้วเลยค่ะนี่ โอ้ อะ จักหน่อยค่ะนั่งกัน อากาศดีเอ้ยเลยพามานั่งกันนำสวนเนี่ยค่ะ บ่าย 4:40 5:50 6:50 7:50 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 50เนาะค่ะเนาะน่ะ4 ทุ่มแล้วเด้อค่ะว้าเวลาไวขนาด อะ ลางคนก็เพื่อนๆก็ยังบ่นอนเนาะค่ะเนาะลางคนก็เพิ่งเลิกงานลางคนก็ออกไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน ก็คำผู้เหลือนเข้ามาทักก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เวลามันต่างกันเนาะค่ะเนาะ5 ชั่วโมงเด้อค่ะ ทางยุโรปนี่เป็นตอนบ่ายทางบ้านเราว่าเป็นตอน 3 ทุ่มน่ะ4 ทุ่มแล้วว่างั้นเถอะปะ เอ้ยเอ็ดแต่ค่ะเอ้ย ซักผ้าไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้ ชีวิตประจำวันซักผ้า ยังบ่แล้วนะคะอีกเทื่อหนึ่ง เอาผ้า ม่านกับผ้า เก้าอี้เนี่ยค่ะที่ว่าเบาะเก้าอี้ลอกออกมาแล้วเอามาซัก มันเลยหลายมันเลยต้องเอามาซักหลายหนเนาะค่ะเนาะ ผ้าเก้าอี้นี่อีกรอบหนึ่งก็แล้วค่ะเอ้ยก็นะ ก็เลยมาอัน ลงมามันอากาศดีหลายเนาะค่ะเนาะก็เลยมานั่งอันแห้งอยู่นำสวนจักหน่อยค่ะ เอาอันบรรยากาศแต่ว่าเป็นอากาศเย็นอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเห็นกรมอุตุว่ามื้อนี้ประมาณ12องศาฮอด17องศาเซลเซียสเนาะค่ะเนาะ ถ้านั่งอยู่นำแดดมันก็เป็นอากาศอุ่นๆ แต่ว่าถ้า ลมมาแรงๆก็ออกหนาวๆเด้อค่ะออกอากาศเย็นอยู่ มื้อนี้ก็เอ็ดแต่เด้อค่ะเอ้ยตุ๊กตากัน หลังจากอันซักผ้าก็ ทำสวนค่ะทำสวนหลังบ้าน ลกหญ้าเอ้ยก็ได้ลกหญ้าเนาะค่ะเนาะ ลกหญ้าก็กวาดลานหิน กวาดลานหินเอาอันกลีบดอกไม้ที่เพิ่นร่วงเนี่ยค่ะ ดอกซากุระเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นมันร่วงเต็มแล้วก็เอาไปเสิร์ฟต้นดอกกุหลาบหินกุหลาบใหญ่น่ะค่ะกุหลาบที่ใหญ่ๆ ก็สะอาดไปอีกอันหนึ่งค่ะอีกมุมหนึ่ง แล้วก็เลยไปกวาดสวนหน้าบ้าน สวนน้อยๆดอกค่ะมันก็แป๊บเดียวมันก็บ่ได้เยอะ เพราะเราบ่ได้เฮ็ดแต่เลยเยอะว่างั้นเถอะปะ อ้ายคุณ โออีกี ภาษา โอ้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สบายดีนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณมากค่ะที่มาทักพี่ Tutaphafan โอ้พี่ก็อ่านบ่ออกไม่ออกเนาะค่ะเนาะโออีกี โออีกีกิกิบ่ค่ะ อะอ่านบ่ถูกก็บ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อสบายดีเนาะค่ะเนาะยังไม่นอนนะคะบ้านเราก็ดึกอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็มันเป็นวัน หยุดก็พักผ่อนแม่นบ่คะ พี่ตุ๊กตาก็ออกสำเนียงไม่ถูกเด้อนี่ค่ะนึกว่าเป็นคนญี่ปุ่น โออีกิโออิกิ กิโอกิบ่แม่นบ่ค่ะ อะ <laughs> ขอโทษค่ะพี่ตุ๊กตาบ่ได้หัวเราะนะคะนั่นนะคะเด้อ <chuckles> พี่ขำที่น้องตอบมาผมตั้งมั่ว <laughs> ผมตั้งมั่วแต่ว่าเจ้าของช่องน่ะออกเสียงถูกก็แบบนี้เลยค่ะไม่เป็นไรไม่มีใครว่าใครค่ะ <laughs> พี่ตุ๊กตานึกว่าน้องเป็นคน ญี่ปุ่น เพราะมันออกไปอย่างนั้นนะคะโอโออีโอกิ คีโอคี โอ้เอาพี่บ่ว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเพิ่นก็ เดี๋ยวนี้ทางถ้าเขาแนะนำเขาก็ให้เราตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ามันไปทั่วโลกว่างั้นเถอะปะ <chuckles> ผมตั้งมั่ว <laughs> สบายดีนะคะ บ้านเราเป็นยังไงยังร้อนอยู่หรือเปล่า สงสัยเล่นสงกรานต์ช่วงนั้นก็คงสนุกน่าดูว่างั้นเถอะ ทางยุโรปนี่ก็ยังหนาวอยู่นะคะตอนเช้าๆก็ยังเป็นอากาศหนาวอยู่ แต่วันนี้มันมีแดดออกตอนช่วงบ่ายๆเมื่อเช้าก็เป็นอากาศเย็นอยู่ ถ้าแดดออกก็ ทำให้มันอุ่นๆเนาะค่ะเนาะมันก็เลยรู้สึกสบายขึ้น <chuckles> ไปแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณเยอะๆที่มาทักพี่ตุ๊กตาพาฝันค่ะ ก็เลยอัน เอยตุ๊กตาก็เลยมาทำสวนค่ะเอยก็ได้มาทำสวน ก็มันเป็นเอยเป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเอยเป็นแม่บ้านเอยก็ เอ๊ะท่านเอ๊ะนี่ตามสไตล์ทีแรกว่าจะไปอัน โอ้มีคนให้รูปหัวใจรูปไอ้นั่นมาด้วยโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณเยอะๆ ก็เลยอัน เอ๊ะท่านเอ๊ะนี่ค่ะเอยก็ได้ น่ะพรวนดินต้นไม้ เพิ่นย้านโตผู้เจ้านี่ไปรกอัน ต้นไม้ที่ว่าเอยอัน เมล็ดนั่นน่ะค่ะที่ว่าเอยเอาไปหว่านมันขึ้นอยู่เอยก็ย้านมันไปตัด ต้นอ่อนเพราะเอยก็เลยบ่พรวน มีแต่กวาดลานหินนำ หน้าบ้านกับหลังบ้านนี่บ่ค่ะ ก็เอาไว้พันใหญ่จักหน่อยก่อนจะน่ะอันพรวนเพิ่นเพราะว่าก่อนหน้านั้นเอยก็พรวนเรียบร้อยแล้วค่ะ สวนก็ ทำได้ผู้เดียวนะคะสบายๆได้นั่งสบายๆว่างั้นเถอะปะ แล้วก็พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะคุยกันนั่น ม่วนๆ ลางเที่ยก็นั่งจึ้งค่ะคิดออกแด่บ่คิดบ่ออกแด่เนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน ลางเที่ยเว้าหลายเพิ่น คนเข้ามาฟังเพิ่นรำคาญเด้ค่ะแม่นบ่โอ้จักเราเว้าแต่หรือเว้า บ่หยุดบ่เตอซิค่ะ ก็ เว้าแด่บ่เว้าแด่เนาะค่ะเนาะก็ธรรมชาติ มื้อนี้เอยก็เอยตื่นตั้งแต่เช้าเด้อค่ะเอยตุ๊กตาก็ได้กับแฟนก็ได้ มื้อนี้ก็ธุระเยอะอยู่ค่ะไปตั้งแต่ ออกบ้านตั้งแต่7 โมงเช้ามื้อนี้ ไปส่งหมู่ค่ะหมู่ไปส่งหมู่เพิ่นไปต่างประเทศเพิ่นไปอันเมือบ้านเพิ่น เมือผู้เดียวแหล้วค่ะเพิ่นมีอันหมู่อันเมียเพิ่นบ่ได้เมียนำ ก็เลยไปส่ง หมู่อันอยู่อัมสเตอร์ดัมมันไปฮอดเพิ่น ไปติดอยู่นำทางอันที่เพิ่น มันมีอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะติดอยู่50 นาที ดีที่พากันออกบ้านก่อนค่ะคำซั้นก็เลตอะค่ะ ก็เลยเพิ่นก็เลยมีเวลา ก็เวลาพออยู่แล้วค่ะเพราะว่ามัน2 ชั่วโมงกว่าๆ ก็เช็กอินเนาะค่ะเนาะเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ก็เข้าไปถึง gate ก็พอดีเอื้อยว่าหั้น ถ้าว่าไปช้ากว่าหั้นก็ แสดงว่าเครื่องบินไปก่อนค่ะเพราะว่าอุบัติเหตุ เดี๋ยวก็ต้องเพื่อหั้นน่ะไปฮอดเนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นแม่นอยู่ถ้าคิดหาระยะเวลานี่มันบ่ได้ไกลปานเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพอไปจริงๆแล้วมันบัดเกิดอุบัติเหตุบ่รถบ่เคลื่อนเลยนะคะ50 นาที ก็เกือบชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยคิดเบิ่งอุบัติเหตุเกิดได้ก็แต่ก่อนหน้าเอื้อยขึ้นไปที่ว่าขับเส้นทางนั้นก็บ่มีแต่เด้อค่ะก็ รถวิ่งสะดวกสบาย พอไปอยู่สงสัยอุบัติเหตุมันเพิ่งเกิดอะว่าเพิ่ง เกิดขึ้นสิค่ะอัน3เลนนั้นหยุดหมดเลย แล้วจั่งมาค่อยปล่อยรถเนาะค่ะเนาะพอปล่อยรถก็ มันก็ขับเร็วขึ้นว่างั้นเถอะก็โชคดีของเพื่อนไปค่ะ เพิ่นก็คือเอื้อยก็คิดอยู่เดะค่ะแฟนเอื้อยก็ว่าโอ้ ถ้าบ่ทันก็ มันก็น่ะบ่อันติดเป็นฮอด2-3 ชั่วโมงแฟนเอื้อยว่าแต่ว่าเพื่อเพิ่นได้เก็บตัวนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะอุบัติเหตุมันนำทางด่วนทางอันไฮเวย์ซิค่ะ ก็ทุกคนก็ หยุดชะงักล่ะค่ะเพราะมัน ไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปส่งพันเรียบร้อยแล้วก็เลยมาส่งเอาเมียพาไปส่งบ้านเฮือนพันเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็กินน้ำชากินกาแฟนำพันแก้วหนึ่งค่ะเอยก็ได้ แล้วก็พันก็ชวนอัน กินเค้กกินเตอเต้าเอยบ่ได้กินเอยเพราะว่าเอย บอกขอบคุณหลายๆเอยบ่กินเพราะว่ากินดื่มแต่กาแฟเอยบอกเพราะว่าอัน ตุ๊กตาเป็นเบาหวานเนาะค่ะเนาะไปกินซี้ซั้วก็น้ำตาลขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่กินก็เลยพอดีไปซื้อของกับแฟนไปเฮอหมู่อัน แฟนเอยตุ๊กตาที่เพิ่นไป ซอยเอ็ดเหือนน่ะค่ะ ก็เลยพากันมาเฮือน มาเฮือนก็ 10เกือบ11โมงแล้วเด้อค่ะ11โมงแล้วก็เลยแฟนเอยก็กินข้าวอันเอ๊ะขนมปังกินข้าวต้มกาแฟแล้วเลย เพิ่นก็ไปหาหมู่เพิ่นค่ะเอยก็เลยเฮ็ดงานบ้านเอยซักผ้าซัก ผ้า ผ้าม่านที่เอามาแต่เรือเนาะค่ะเนาะกับผ้าอันนี้น่ะค่ะผ้าที่เราเบาะอะน่ะค่ะเอยลอกออกมาเอยแล้วเลยมาซัก มันหนาๆอยู่เนาะค่ะเนาะมันก็ต้องใช้เวลา ก็อีกซักอีกเทื่อหนึ่งผ้าม่านนี่ก็แล้วค่ะบัดนี้ก็ จั่งไปว่าหยังกันอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะพอดีอากาศมันดีว่างั้นเถอะปะ วิถีอันทั่วๆไปเนาะค่ะเนาะของอัน แม่บ้านว่างั้นเถอะปะ ก็เล่าสู่กันฟังค่ะก็ พามานั่งเม้าท์มอยเนาะค่ะเนาะกินกาแฟไปนำเนาะค่ะเนาะคุยกันอันเพื่อนๆลางคนเพิ่นมาทักก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มาอันแวะทักทายเอยนะจ๊ะ อากาศดีค่ะลมเย็นๆแดดอุ่นๆมีแฮงมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ทางหลังเอ้ยนี่มันรังแมงมุมเด้อค่ะนี่ แมงมุมน้อยเบิ่งเอ้ยเอาให้เบิ่งนี่ เต็มหนึ่งค่ะนี่ ตัวน้อยๆน่ะค่ะ จักเพิ่นเอิ้นแมงมุมตัวเด้อค่ะเด้อ เอ้ยตุ๊กตาเอิ้นแมงมุมน้อย เมื่อกี้นั่งไปนั่งมาหั้นเกือบกล้องตกใส่ลานหินค่ะ <laughs> ตกกระจายหมด ลมมาแฮงมาแล้วฟู่มาซินี่ อันขากล้องเซหั้นดีจับทัน <laughs> คำซั้นบ่ได้อัดฮอดคลิปค่ะ <laughs> เอา บัดนี้มันมืดแล้วค่ะบัดนี้ อันนี่ค่ะ อันเพิ่นเอิ้นเต๋อ พระอาทิตย์ลับติดกับยอดไม้เนาะค่ะเนาะ กับกอไม้ อาทิตย์ยามอัสดงเนาะค่ะเนาะ ลับลงแล้วค่ะ ทางนี้มันเป็นตอนบ่าย บ่ายแลง แลงๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ อีก 6 นาทีก็ 5 โมงแลงแล้วค่ะ 5 โมงแลงบ้านเฮามันก็ดึกแล้วเนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็นอน ลางคนมันก็ออกไปเที่ยวเนาะค่ะ เพราะมันเป็นวันหยุด ต่อวันหยุดว่างั้นเถอะปะ ไปสังสรรค์กับหมู่กับคู่ว่างั้นเถอะ อ่ะ เอ้ยน่ะ เอ็ดจักหน่อยแล้วก็เอ้ยก็น่ะลงแล้วค่ะ เอ้ยก็บ่อยู่เยอะดอก นะ ขึ้นปั๊บมันลงปั๊บ มันพังกะไหลอยู่เนาะค่ะเนาะ มันได้จัก เพิ่มจักหน่อย หื้อมันอันนั้นแหละค่ะ บ่สั้นไป บ่ยาวไป ว่างั้นเถอะ พอดี พอดี อันนี้ก็บรรยากาศนำสวนเนาะค่ะ นำสวน นั่งกับพื้นเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็ได้ อันเอาเก้าอี้มา อันแบกไปแบกมาก็เลย อ๋อ พอดีเอาหมอนมาก็เลยมานั่งกับพื้นเนี่ยค่ะ นั่งกับพื้นหม้อกาแฟนี่ค่ะ เอ้า หม้อกาแฟ ถ้วยกาแฟ <laughs> มีแฮง มีแฮงจ้ะ เมื่อกี้เนี่ยบ้านพี่นกมาร้องเพลงให้ฟังบักหลาย เสียงเจี๊ยวจ้าวเลยนะคะ ทางเฮือนเอ้ยนี่มันสิมีนกแก้วบินผ่านตอนเช้าๆ ตอนแลงๆ ตอนเช้าๆ ประมาณสัก 10 โมงเช้านี่มีเป็นกลุ่มเลยนะคะ สีเขียวๆ นกแก้วบินผ่าน ก็งามตาไปอีกแบบเลยค่ะ ลางเทื่อมันก็มาจับอันต้นไม้ข้างบ้านนี้ ลางเทื่อมันก็มาจับกอที่อันอยู่นำสวนเอ้ยนี้เนาะค่ะเนาะ แต่มันบ่บ่อยค่ะ แต่ว่าออกไปจับแถวอันข้างบ้านนี้เยอะอยู่ เพิ่นสงสัยมันเป็นอัน มันเป็นรูทีนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันเป็นรูทเพิ่นน่ะนะ แล้วก็ต้นไม้ทางหลัง ก็จับแล้วก็พากันบินเมือเนี่ยค่ะ แล้วสักประมาณ 2 ทุ่มครึ่งก็บินทางหน้าบ้านเป็นห้าหกโตนี่ค่ะ โตเขียวๆ งามตาดี อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ แต่ละภูมิภาคว่างั้นเถอะไป แต่ละอันทวีปเนาะค่ะเนาะ หน้าร้อนทางนี้ก็อากาศดีค่ะ ดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็แพ้เกสรดอกไม้ก็เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ จาม คันจมูก คันตา อันก็เอาการอยู่เด้อค่ะ ถ้าว่าเป็นโรคภูมิแพ้ก็ได้ คันผู้ใดน่ะมาเที่ยวทางยุโรปก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดแพ้อันดอกไม้ก็ โอ้ บ่ว่ากันเลยค่ะ เพราะว่ามันคันแล้วมันคือเป็นหวัดเนี่ยค่ะ เอา ตุ๊กตาน่ะเซาเนาะค่ะเนาะ เพราะเอยว่ามันส่ำนี้ล่ะค่ะ พอม่วนๆ กันเนาะค่ะ ได้เห็นหน้ากัน ได้ทักทายกัน ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่มาให้ความสนใจเนาะค่ะเนาะ มาทักเอยก็เพื่อมีความสุขค่ะ ตอนแลงอยู่บ้านเฮาก็แฮปปี้เนาะค่ะเนาะ ตอนดึกนั่นแหละค่ะ ก็ออกไปหั้นไปนี่ก็คือปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ม่วนๆ สังสรรค์กันก็คือมีแต่ความสุข โชคดีกันทุกคนแม่นบ่คะ แล้วก็พ้อกันอันเทื่อต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ น้องโออีกีคีโอคี <laughs> ออกเสียง อุตส่าห์อยู่กับเอยตุ๊กตาตั้งนานเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ให้มีความสุข นอนหลับฝันดีด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้ะ